วันหยุดอีกแล้ว วันหยุดแต่ละทีแค่ทำงานบ้านก็หมดไปแล้ว1วัน อยากมีเวลาชิลๆกับลูกในวันหยุดบ้าง ตัวช่วยของแม่คือแอปพลิเคชัน Beneat ค่ะ แอปพลิเคชันเรียกแม่บ้านออนไลน์ เคยใช้บริการแล้วประทับใจเลยเรียกใช้บริการอีก วิธีเรียกแม่บ้านผ่านแอป Beneat ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงเข้าไปที่ Play Store แล้วดาวน์โหลดแอป Beneat สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลของเราลงไป แล้วเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยค่ะ เขามีทั้งทำความสะอาด บริการรีดผ้า บริการนวด และบริการแม่บ้านแบบรายวันด้วย วันนี้เราเลือกใช้บริการทำความสะอาดเป็นรายชั่วโมงค่ะ ที่เราวางใจเพราะแม่บ้านที่นี่ผ่านการตรวจสอบประวัติ ผ่านการอบรม และมีประกันคุ้มครอง แม่บ้านที่นี่เขาแต่งกายสุภาพ มีอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาดพร้อม ทำงานสะอาดมากๆเลยค่ะ แถมยังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย และทาง Beneat เขามีการจัดหาแม่บ้านแทน เมื่อเกิดเหตุไม่สามารถบริการได้ สามารถเปลี่ยนเวลานัด และจองเพิ่มได้ เขามีทั้งบริการรายครั้ง รายชั่วโมง รายวัน รายเดือน หรือจะเป็นแม่บ้านประจำก็มีนะคะ แถมยังสามารถเข้าไปดูรีวิวของแม่บ้านแต่ละคนได้เลย เรายังสามารถเลือกแม่บ้านที่ถูกใจได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ใช้บริการแล้วไม่ผิดหวังค่ะ บอกเลยบ้านสะอาด แม่บ้านน่ารัก ประทับใจสุดๆ แถมราคาเริ่มต้นที่ 2 ชั่วโมง 520 บาท ไม่แพงเลยค่ะสำหรับบริการดีๆแบบนี้ ขอบคุณบริการดีๆจาก Beneat นะคะ